นี่อันนี้เป็นนอที่น้องอูไปเอามาเมื่อวานนี่กำลังตุกนอนละอีแม่เผาเผาแล้วเผากาซิเอามาเฮ็ดส้มนออีกมื่อฮาไปนําซื้อนังหมูหากก็ได้ตื่นแต่เชร้า <c oughs> ตื่นแต่เ้าไปเอานังไ <ป S 1> ูเข้าบ่ยยาค่ายเข้าป่ยยาแง่ค่ายเม่ตัวเขาว่าไปเฮ็ดทักยา <c oughs> อันข้าเจ้าบ่ยยาค่ายนังหมูให้และอีแม่ตัวว่าอันอีแม่ที่ซื้อไปเฮ <c oughs> ็ดทักยาข้าเจ้าจังค่ายให้เพราะว่าเขาเจ้าสติดมันติดซีนเราเพิ่นบ่ยยาแกะออกเนาะ นี่ไอ้น้อยน้องอูไปเอามาวานนี้คักอูเมเธอนาเขาเจอไว้นี่ละกันเฮ่อมันอันเอาน้อยกระดานนะมันอันนี้มันหน้าพอแล้วมันโบมันแข็งหรือมันเป็นตเต่าที่พุแม่บุ๊คักแนวเฮาละอันคิดว่ามันยาวแล้วเขาก็เอาเนาะแบบมันมีล่าอยู่นอ้วยเมเทอ่์บามันอันมันยุททางในแล้วมันเอาบุได้นะนี่ทุกคน น้องเผาเสียดส้มนอก,นอก,กินดิมืออื่นน้องอู้กับลองเออน้องอู้สืกกบลองซาดน้นองอู้สิกับเวียงจันท์สั่งตัวเองดิที่น่าเดืววอดว่าซีาวอาทึกว่ะเในท่านมันมีทึกเป๊ะอ,อุกใจเฮงกันมืออื่นนี้สิกับเวียงจันแล้วอ่ะเสียดส้มนองนี่ไปกินนำ้ำแม,แม่บัเอาไว้ดิเอาไว้หน่อยนึงเนาะแม่ท่านบัเอาแม่ว่าน่ะเอาไว้หน่อยเดียวเพราะว่า อีเม่ฮั่นเพิ่นอันยู่ผู้เดียวแล้วเพิ่นบอกกินพี่น้องอูเอามาเมื่อวานนี่คุณเอาไปแม่มไปเอาเัานี้กับเอาเอาไปนี้แล้วมาน,นี่เลยเขาย่านเผผวลงมาอันนั้นนะเขาก็เลยเอาเมืดอ,อันนี้เราจะได้เคือแค่ นอนอซ้ำน,นกี่มมเฮ็ดถุงเข้ามันแข็งอันนี้ไม่อ่อนนี่เดีย๋ยวเราไปเจอกันตอนซีกนอครับตอนเกียมเฮ็ดเลยเนาะตอนนี้น้องอูปไปวีเขาก่อนเด้อนะทา่าให้มันอ่อนมันเหนียวแล้วกันจังอันเอามาตัดมาซอยใส่ ต็องไม่ผ sure. ักเขาค่ะ้วน้อยอย่ะคืนนี่แักก็น้อยอย่าค่ะ้จับทุกอย่าเค็ข้ขึนมัน เรากะมาจีกแบบนี้เนาะเดินม้นอกอยคือคือแบบนี้เาไปล้างหลังจากที่เราต้มนั่งมาแล้วล้วเอากะเอามาซอยแล้วก็มาล้างให้มันสะอาดเนาะจงค่อยอันเพรามันแบบมีน้ำเมือกน้ำมาเนินะมันจะค่อยซมเดี๋ยวเราไปทาเบื้องตอนห่อกันเลยแม่ก็เกี่ยมเครื่องแล้วเนาะอันนี้แม่เกี่ยมตองไว้ห่อ ส่วนอันนี้เป็นเข้าที่เอาไปแช่น้ำแล้วกัอันนี้เป็นหนังหมูอันนี้เป็นน,อ,น,นอที่เาเอาไปเผาแล้วก็ไปต้มมาสุกแล้วเนาะปั่นน้ำดีดีเบเฮิมันมีรสขมแล้วกัอันเบอร์มีรสขมแล้วก็เฮิมันจืดนะนเบอร์เฮิมันแบบเบอร์เฮิมันมีน้ำเวลาหอบบวให้น้ำออกจากตองนะแล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมกระเทียมนี่น้องอูตำยุซี่หัวแล้วก็มีเป้งนัวแล้วก็มีเกลือเต่ว่าเป้งนัวนี่เขาบอกต้องใส่หลานเนาะใส่น้อยเดียวก็ได้ เราจะเน้นเก,ออกลือไหลกว่าเฮอมันบต้องลดออกหนัวไหลก็ได้แล้วก็อันนี้เป็นอ่ามักเพชรที่เราเอาไว้ในเสียเอาไว้ในมากอันเออในในห่อส้มที่มีมากเอาไว้ในห่อส้มแล้วไว้กัดกับเวลาส้มมันส้มนะแล้วก็อันนี้เป็นทงยางที่เราเสียเอามามัดห่อส้มอันนี้ก็เป็นตองเนาะเดี๋ยวทาอีแม่เกี่ยมตองแล้วล่าเอากระซีผากกัน นวดอันนี้แล้วก็ห่อเลยเดี๋ยวท่าอีแม่เฮ็ดตองแล้วเฮ้ยอีแม่นอนอีแม่เกี๊ยมตองไว้แล้วแล้วเราวันนี้อู๋กับแม่ก็ซีมาคนคนให้แมงเข้ากันมีกระเทียมได้มีซีหนหมูได้หน,นังหมูเหมือนซีนหมูนี่นดูตัวเองมากเลยคันเข้าไปพูดอะไรไม่เคยถูกเลยคันเข้าไปไย่ามซีเฮบอร์รถมันอ้อ,อเข็มให้รถมันพอดี เอยนั่งก็มันพอดีกันอยู่บ้านเว้นนอไล่ก่อนวะก็ต้องเอาปันป่นปั่นซองส่วนเลยนั่งส่วนนึงเอาก็ไปล่ะพอดีเพราะว่าเหาบริเวณชมอันนั่งในบริเวณชมนอกอ่ะอันเข้าไป เป็ออปนอบยับมาละเฮาต้องได้ออเอาเข้าไส่ก็อะไรกันนี่ประมาณปันน่องนี่ปันซ้องอันนี้น,นี่เปลี่ยนส่วนนึงนางงูอโอ้เสียงเพลงมาอีกละ ที่หากานไฟฟ้านมันเป็นสิ่งสวยงามลาบนูนมว้วนขนาดเพีงลาบนูนเพลงได้กไงฉันเพิ่งเข้าใจพารังให้ความรักก็วนันนี้ ฉันเพิ่งจะรู้ว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรแน่นอนและฉันยังหวังว่าสักวันรักแท้ที่หาเกินไฟฟ้านันเป็นสิ่งสวยงามได้บอกเกลือลงให้แม่บได้เอาเกลือลงว่ะ เพราะมาเลือ,อหันตำใส่อันกระเทียม,มที่ซื้อยานมันเค็มลงไปเหมือนนวดแล้วมันแล้วบุกเค็ม่ัมนใส่ก้อนเต็มๆเอาันเป่งนวดก็เต่งนวด อ,อีเม่ไปละเฮ้ยทหันไปที่แรงนวดเข้าไปจากอีเม่นวดมาได้เนาะเขาเอาเข้าลงวันนี้เขาใส่ใเข้าไม่ต้องไปลางน้ำก่อนเด้อจนบาดขอ <laughs> เออเป็นนัวใส่วันนี้นนนหนึ่ง องบราไล่เขาเื่อทราเนาะพอพยาามใ้ละอีกดอไปขั้นมันี่ต้นกาไปละต้นกาเกือบมาลืมเลยนี่ วันนี้บรรยากาศบ้านน้องอูก,ก๋เงียบเงาเลยเมื่อื่นน้องอู๋กลับเวียงจันแล้วแม่ยุคนเดียวคันต่อไป ได้แล้วบ่แม่ไปหาท่าห่อกันเลยวันนี้นั่นเท้ามึงบอกม่นบอกแนนนั่นแหละมันมักแนนเป็นนิ่งลงเออมันแน่นเอาเพชรโรเซอร์ก่อนบ่ไปเลยไปเลยตัวหน้าก่อนเอ้ามาตัวนางค่ะเอออันนี้ก็ลั่นเจไปไอเหี้ยเดี๋ยวนี้ กระเทียมน้อยคนบ้นหืนละหืนละเอาก็ว่าหือปูผ้าหรือม่ปูนั่นเงเดี๋ยวนี้ปูนีาเดี๋ยวโป่เกป้อนกันเลย รั่มสุดพร้อมเดียวแม่เก็ดทอดไหม,มหเดี๋ยวด่พ่อเพ้่อห่อมนันตอนนเน้นลงในนะค่เพึ่งโตงให้ลงใหมม้ม่มตองตรงนี้บนตงนังเอาตัวหน้าวามาเลยรัม่มอืมเอามาให้ตรงไปตก,กำไม่กางส่อมห่อกะซั่ซ่อมห่อส่อง เด้อห้าพัเออห้าพันโอเจะเอาอันนั้นมาวางนะคุอื้อช้อนนี้ใส่าแตนทุกท่ สวาเมื่อวานนี้ Gosh, right? ี่ดีวมีมีละไน้ำมันเลยก่อนเลยกูกูกบจะตัประดนลันตาเมื่อวานนี้แบบค่าก่ออเกนเพราะว่าตัวตัวเนยั่านพอดี ต้องคืนเนาะอือตองคืนด้วย หอส้มทีน้องอูก,กับแม่ห่อแล้วละ่ะเอาเซมาทอยไว้ได้อยู่สามสิบพอดีว่าสามั่งเจ็ดวะ,ะเนาะสี่หกแปดสิบสองสี่คือที่เมื่อกี้เราเฮ่ออายนั่ยสี่อันเนาะ ได้เอสิแปดเอยซ่มสิเปดว่าเฮออายนันเซายอเราเอียไปน้องอูก,กับิมาหอยไว้มาหอยให้แนวนี้ สามเสียงเพลงดังแล้วทุกคนข้าเจ้ากินเบียร์ แล้วแล้วอีเมีมยจับขึ้นมาดูาดาห่อส้มมาอูได้ไลยนะตกลงโมเป็นอูเห็ดอีเมีเห็ดมืดจับโยงขึ้นโดี่ไทยฮูกหลายหลายหลายหนึ่งสองสามไดแล้วได้นี่เป็นห่อส้มนอเนาะ โอ้แม่ขาต้มน่าสมรหอสมรอเอ่อน่าสมห่อสมอุ้พ่อพ,พวกนึงแหละไอ,อ,อ้มาลูกฟาดเล่า <c oughs> อันนี้น้องอุกกะซีจบคลิปไปก่อนนะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำใจให้เด้อบ๊ายบายกดซับสไครป์ให้หนึ่งล้านเนดะ้อเออแม่ <c oughs> สศรีเอ้ยไปก่อนเด้อบัดนี้ โมเมนต์อ <laughs> ู one, ้เฮ็ดดอกมีแต่แม่เฮ็ดไปกันแน่บ๊ายบาย